สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมของเราก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคส iPhone อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่นวัตกรรมที่วันนี้ที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็คือนวัตกรรมกระดาษรังผึ้งนะครับ มาพูดถึงจุดกำเนิดของกระดาษรังผึ้งเนี้ยมันเป็นมายังไงนะครับ ในช่วงอุตสาหกรรมสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ พูดถึงว่า สงครามโลกครั้งที่สองนี่ อยู่ในช่วงอุตสาหกรรม แล้วเราก็ มีพาเลทเยอะ เราใช้ไม้ทุกวันตัดไม้ทำพาเลทเยอะนะครับ กระดาษรังผึ้งเนี้ยก็จะเป็นเหมือนปัจจัยที่ให้ เราไม่ต้องใช้ไม้ต่อวันนะครับ เยอะขึ้น กระดาษรังผึ้งนี้คือเบาครับ เบาด้วย รับน้ำหนักได้ดีด้วยครับ แล้วก็ทนน้ำได้ตั้ง 90% นะครับ โอเคครับ เราจะไปดูเลยครับว่ามันเป็นมายังไงครับ กระดาษรังผึ้งไปดูกันเลย
เจ้ากระดาษรังผึ้งนี่ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนลังไม้ในการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศนั่นเองครับ เราไปทำความรู้จักกับโครงสร้างกระดาษมหัศจรรย์นี้กันเลยดีกว่าครับ อันที่จริงแล้วกระดาษรังผึ้งคือนวัตกรรมของการออกแบบกระดาษให้มีโครงสร้างคล้ายกับรังผึ้งที่มีโครงสร้างเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม ซึ่งรังผึ้งในแต่ละตานั้นสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 60 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ และถ้านำเอาตารูปทรงหกเหลี่ยมมาต่อเรียงกันให้ได้ขนาด 1 ตารางเมตร ก็จะทำให้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 800 กิโลกรัม หรือรองรับน้ำหนักคนตัวใหญ่ๆได้ถึง 8 คนอย่างไม่น่าเชื่อเลยละครับ ด้วยความแข็งแรงทนทานของกระดาษรังผึ้งและน้ำหนักที่เบากว่าวัสดุชนิดอื่นๆทำให้กระดาษรังผึ้งถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของบรรจุภัณฑ์ในการขนส่งสินค้า และยังนำไปใช้เป็นวัสดุในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ขั้นตอนแรกเริ่มของกระบวนการผลิตกระดาษรังผึ้งของที่นี่ยังใช้กระดาษรีไซเคิลล้วนๆในการผลิตอีกด้วยครับ เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นนวัตกรรมที่มีความแข็งแรงทนทานแล้ว ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ความแข็งแรงกับไม้มันเทียบกันเป็นไง
ถ้าในระดับความหนาที่เท่ากัน
ฮะ
ใกล้เคียงกันครับ
ความแข็งแรงใกล้เคียงกับไม้
ใกล้เคียง
ราคาถูกกว่ากันเท่าไหร่
30% แล้วกัน
30% ถูกกว่า
ครับผม
น้ำหนัก
เบากว่า3 เท่าตัวครับ
โอ้โห
โอ้โห อะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้น ความแข็งแรงใกล้เคียงกับไม้ แต่ราคาถูกกว่า แถมยังมีน้ำหนักเบากว่าไม้อีก
เป็นไงกันบ้างครับนวัตกรรมที่ผมพามาให้ท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรือโลงศพตะกร้าหรือพาเลทนะครับ ล้วนแล้วก็มีประโยชน์แต่ท่านผู้ชมทำให้พวกเราได้รักโลกกันอีกคือไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าเพื่อจะมาสร้างพาเลทแล้วก็ใช้กระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษรังผึ้งเนี่ย เอามาพาเลทหรือไม้ นะครับ วันนี้เราก็ขอจบไปด้วยบรรยากาศในงานนะครับ
I wrote a song for you, Oh, I think you do. Yeah, they are yellow. So they'll take my turn. Oh, I handle. Yeah, they are yellow. Your skin and bone, someday and beautiful. You should know. You know I love you so. You know I love you so.